อาจารย์แล้วของผมวันศุกร์นี่ต้องไปแก้อะไรยังไงหรือเปล่าฮะ
วันศุกร์ต้องแก้ผ้าได้ลูก
โอ้
ไม่แก้สักทีลูกก็ยังไม่มีสักทีบอกให้ตั้งปะทองตั้งยัง
ตั้งแล้วอยู่หัวเตียง <laughs> อาจารย์เข้ารายการแล้ว
<laughs> ครับเอาเข้ารายการแล้วเหรอครับ
<laughs> มาตรวจสอบดวงชะตากับอาจารย์คฑาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมนัดอาจารย์มาดูเบื้องต้นหน่อยเมื่อไหร่จะมีลูกสักที
เที่ยวต้องอย่างนี้เลยลีลาลักษณ์12 ราศีเดี๋ยวไว้ไปดูใน IG เพราะว่าออกอากาศยังไม่ได้เข้า
ครับ
IG akhata.c
ครับ
ก๊อฟพิทยากับขวัญอุสามณีตั้ง IG ให้อาจารย์ปลื้มมากว่างๆเข้าไปดู
เออ ครับผม
ลีลาลักษณ์12 ราศี แต่ตอนนี้ดูอันนี้ก่อนให้คุณผู้ชมก่อน
อ่า ครับผม
วันจันทร์คุณที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่ผู้วิเศษแฮงแมนแล้วก็1ถ้วย
อืม
หมายความถึงการเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน ผู้วิเศษหมายถึงจะมีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นนี่ช่วงกลางมกราแบบนี้แฮงแมนจะต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาเลื่อนล่าช้าอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเรื่องของอารมณ์และคำพูดช่วงกลาง18
ครับ
19 20นี่ต้องระวังเรื่องของคำพูด
อืม
ส่วน21 22เนี่ยเด่นมากคือได้1ถ้วย1ถ้วยนี่หมายถึงอะไรการขยับขยายหรือการเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักและการเงิน
อืม
ฉะนั้นคุณที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้
ครับ
เด่นเรื่องความรักใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวแห้งเหี่ยวหัวใจจะพบเจอความรักจากการทำงาน
อืม
ส่วนเอกสารสัญญาเลื่อนไปก่อน
ครับ
มีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นช่วงต้นกับช่วงปลายของสัปดาห์ด้วย
อืม ครับ
สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นมงคล วันอังคาร
ครับผม
ได้ไพ่6คทา6เหรียญและแฮปปี้6 6 6นี่ไม่เคยมีเลยนะ
เออ
นี่6คทา6เหรียญแล้วก็6ถ้วย
แล้วมันดียังไงไหมอาจารย์
ดีเพราะว่าเลข6เป็นเลขของความสมดุลและเป็นเลขธาตุน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นหมายถึงโชคลาภเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมจะช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็6คทาอันนี้หมายถึงจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดวันจันทร์ในช่วงนี้นะฮะโทษนะครับวันอังคารในช่วงนี้เนี่ยวิธีการก็คืออย่าปิดกั้นความสามารถตัวเองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็จะค้นพบตัวของตัวเองนี่คนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้มีลาภลอยจากผู้ใหญ่และเพศตรงข้าม
ครับ ครับ
ถ้ามีโอกาสสวดนมามีมามหาลาภาอิติพุทธศาสุวรรณังวาและตังวามณีวาทนังวาปิสังวาทังวาปะทังวาเอหิเอหิอคชิยะอิติมีมานมามิหังแล้วไปบริจาคเกี่ยวกับทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้นะต่อไปวันพุธคุณที่เกิดวันพุธได้ไพ่4คทาวันพุธเลิศมากเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
Perfect Empress ของสวยงามเครื่องประดับอัญมณีอาหารเครื่องดื่ม
อืม
แสดงว่ามีดาวสำคัญเขาเรียกว่าดาวเทพโภคาดาวเนี้ย
ครับ
คุณที่เกิดปีมะเสงจะเด่นแต่อันนี้วันพุธสัปดาห์นี้เด่นแสดงว่าจะได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อย
โอ้โหดีฮะ
Empress ทำงานเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มทำงานบันเทิงงานธุรกิจบริการทำงานที่เกี่ยวข้องกับโภชนาการเป็นกุ๊กเป็นเชฟ
ครับ
ก็สำเร็จดีราชินีดาบโอ้โหไม่ไหว ช่วง 16 17 18 นี่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
อืม
สับสนวุ่นวายใจ
ครับ
ทั้งเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวแล้วก็ตัวเองเพราะฉะนั้นเหลี่ยงเลี้ยงเชงซิมเชงซิม
อืม
คือบางทีอารมณ์ขึ้นบ้างไม่เป็นไร
ครับ
คนเราก็ต้องมีอารมณ์บ้างแต่ก็ต้องดึงอารมณ์ลงได้เร็วนะฮะอันนี้สำคัญมาก
อืม
perfection บอกว่าปลายสัปดาห์ในช่วงของ 18 19 20 เนี่ยจะมีลาภลอยฟลุกๆจากตัวเองและจากการลงทุนที่ผ่านมาได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าถ้ามีโอกาสสวดพระคาถานะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูกับตัวคุณนะจะทำงานจะติดต่องานโดยเฉพาะงานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร
อืม
สำเร็จสุดๆนี่วันพุธนะต่อไปวันพฤหัสบดี
ครับ
วันพฤหัสบดีได้อิทธิพลของไพ่ฤาษี6ดาบและ3ถ้วย ก็แสดงว่า6 3 9 มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวข้องกับงานด้านครูอาจารย์นักวิชาการมีเกณฑ์สำเร็จ
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับนักวิทยาศาสตร์นี่ไง Science
ครับ
นักวิทยาศาสตร์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จที่ดีเกี่ยวกับนักคิดนักเขียนโปรแกรมเมอร์ดีไซเนอร์ต่างๆ overflowing ต้องระวัง
คือ
รักสามเศร้าเราสามคน
อ๋อ
บางทีแบบเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วอยู่ดีมีคนมาชอบแฟนเราหรือบางทีมีคนมาชอบเรา
อืม
อันนี้ต้องหนักแน่น แล้วก็ว่าหนักแน่นมั่นคงแล้วต้องเข้มแข็งด้วยแต่จะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานการลงทุนคนที่เกิดในวันพุธเนี่ย
อืม ครับ
ขอโทษวันพฤหัสบดีเนี่ยเดินหน้าลุยได้เต็มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานจะเปลี่ยนงานจะขยับขยายงานจะเริ่มต้นงานใหม่โดยเฉพาะเกี่ยวกับครูอาจารย์นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์
อืม ครับ
โปรแกรมเมอร์ดีไซเนอร์คอมพิวเตอร์นักคิดนักเขียนต่างๆลุยได้เลยถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด19จบ
อืม
จะได้เป็นการเพิ่มพลังบารมีให้กับตัวเราด้วยแล้วก็บริจาคเกี่ยวกับค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง
ครับ อืม
รวมไปถึงเรื่องของการศึกษา เพราะการศึกษานี่มันเป็นแสงสว่างนะเป็นการแสงสว่างทางปัญญา
อืม ครับ
นะฮะต่อไปวันศุกร์
สุขครับ
คุณที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่จักรวาลราชินีเหรียญและอัลชิมี
อืม
แสดงว่าต้นสัปดาห์ 16 17 18 มีข่าวดีรับทรัพย์นี่อาจารย์คาถารับทรัพย์เลย
อื มครับ
นะเพราะฉะนั้นช่วง 15 ไปทำบุญมาที่สกลนคร 16 รับทรัพย์เลยเห็นไหมเสร็จเรียบร้อย
อืม
17 ไประยองดูฮวงจุ้ย
ครับ
ชาวระยองเจอกันพบกันนะครับส่วนวันที่ช่วงราชินีเหรียญกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ 17 18 19 20 21 เดินทางตลอดนี่ก็ตรงนะเพราะว่ามีไปทัวร์ให้กับโรตารี่ปทุมวันของคุณหมูนะฮะก็หาเงินเพื่อที่จะซื้อนะฮะรถเข็น
อืม
ให้กับผู้ที่พิการ
อืม
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อขาหรือเดินไม่ได้
ครับ
ของสมาชิกของชาวปทุมวันเขตปทุมวัน
อืม
อันนี้ก็ไปได้ไหว้พระศักดิ์สิทธิ์รับพลังชีวิตตามสายน้ำกับโรตารี่ปทุมวันนี่150ที่นั่งเท่านั้น
อืม ครับ
รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเพราะมีสปอนเซอร์
เออ ครับ
นะจากชาวโรตารี่ทุกท่านรวมกัน
อืม
นำไปมอบให้แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ให้ผู้พิการแล้วก็ไปไหว้เจ้าพ่อมาอีกที่หนึ่งที่อาจารย์จะไปอยู่แล้วคือ
อืม
20-21ก็คือที่
ครับ
เทคโนโมนิคอลนะฮะ
อืม
medical ของพี่สุนทรีไปที่อ่างทองเพราะฉะนั้นไปเจอกันที่ศาลเจ้าพ่อม้าจังหวัดอ่างทองวันที่ 20-21 นะของเดือนมกราก่อนตรุษจีนไปไหว้เฮงๆไปไหว้เจ้าพ่อม้าแล้วต้องพูดด้วย
ครับ อืม ครับ อืม
แบ้กล่าวเส่งกงเมื่อม้ามาถึงทุกสิ่งสำเร็จ
อ
เพราะฉะนั้นวันศุกร์สัปดาห์นี้จะอยู่ไม่ติดบ้าน
ืม ครับ
ก็อาจจะบอกแฟนบอกคนรักหน่อยว่ายังไงหรือมีโอกาสไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเลยนะฮะแล้วก็มีโอกาสโยกย้ายงานการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยการซื้อบ้านใหม่การซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ผ่านฉลุย
อืม
ดีนะเนี่ยถ้ามีโอกาสสวดพระคาถานะสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมานะชาลิติสิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมานะชาลิติสิทธิสังฆังกิจจังมะมะเงินทองไหลมานะชาลิติสิวลีจะมหาลาพังพวันตุเมนี่ขอบารมีพระศิวลีช่วยเรา
อืม อืม ครับ
ต่อไปวันเสาร์คุณที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่จอมพลังราชาเหรียญและก็10คาถา
อืม
โอแมนนี่ราชาแปลว่าสุขภาพแข็งแรง
อ๋อ
และยังหมายถึงมั่งคั่งมหาเศรษฐีแสดงว่าผู้ชายขาวเหลืองรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งจะช่วยส่งเสริมเราในเรื่องการงานการเงินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานบริการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับส่งออกเด่นเป็นพิเศษ
อืม
มีโอกาสไปกราบขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิม
ครับครับ
ต่อไป10คทางานจะหนักสุดๆและมีแรงกดดันสรุปง่ายๆว่าธุรกิจดี
อืม
เจริญรุ่งเรืองมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆแต่งานประจำจะมีแรงกดดันสุดๆผู้บังคับบัญชาจะคอยจ้องเลยมาทำงานกี่โมง
ครับ
สายไหม แล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยหรือเปล่า
อืม
โอ้ใช่ไหมคือดูทุกสิ่งอย่างอันเลยเพราะงั้นต้องระมัดระวังหน่อยงั้นอยู่ในช่วงเวลาที่จริงๆแล้วดีนะ
ครับ
เพราะบางทีคนที่จ้องเราเนี่ยแสดงว่าเขาใส่ใจ
อืม
ถ้าเราผิดเราก็โดนคูณสองแต่ถ้าเราดีกลายเป็นเอ้ามันไม่ได้แย่อย่างที่เขาคิดนี่
ครับ อืม
กลายเป็นเขาเห็นความดีเราอีกเพราะฉะนั้นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะอันนี้ก็จะทำให้
ครับ
เด่นที่สุด และถ้ามีโอกาสสวดสาบารมี30ทัศทานะบารมีสัมปันโนทานะอุปบารมีสัมปันโนสวดบทนี้
ครับ อืม
และบทสวดประจำวันเสาร์โสมานกะริถาโท10จบ เอาต่อไปวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
คุณที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่วงล้อโชค9เหรียญ2เหรียญ2เหรียญนี่วันอาทิตย์นี่ใช้เงินเยอะมากต้องฟาด
อืม ครับ
ใช้เงินเก่งสุดๆมีเรื่องให้ใช้จ่ายเลอะเลอะเทอะเทอะไปเรื่อยไปเปื่อยสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์มีแต่เรื่องใช้เงิน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเรียกเงินเรียกทองเข้ามาสวดคาถาพญาไก่เถื่อนเป็นคาถาแห่งปี
อืม
ของสมเด็จพระญาณสังวรองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน
อืม
เวทาสากุกุสาทาเวทายาสาตะตะสายทาสาสาธิกุกุทิสาสากุตะกุภูภูกุตะกุ ให้สวดบทนี้บ่อยๆสวดแล้วก็นึกอธิษฐานจิตดีๆเดี๋ยวมีเหรียญพญาไก่เรียกทรัพย์เหรียญมงคลแห่งปีต้องมีทุกคนให้ทุกคนเลย
โอ้โห
ข้างหน้าพญาไก่ข้างหลังองค์ไฉสิงข้างหน้าพญาไก่ข้างหลังยันไก่เถื่อนข้างหน้าพญาไก่ข้างหลังองค์พระอุปคุตมี3แบบ
ครับ อื มขอสัก
แค่ไปงานตรุษจีนวิถีไทยเก๋ไก่ปีละกามีท่าด้วย วันที่27มกรา
ครับ
ตอน 4 โมงเย็นที่บลูพอร์ตหัวหิน
อืม
ส่วน27มกราเหมือนเดิม 2 ทุ่มรับที่สวนลุมพินีในงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตรุษจีนวิถีไทยเก๋ไก่ปีละกากุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก ดีได้นะ ทำท่านี้เลยไปรับเหรียญมงคลแห่งปีกับเราแล้วก็สวดคาถาพญาไก่เถื่อน
ครับ
อันนี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์9เหรียญกับพระอาทิตย์องค์ล้อโชคแต่มีลาภลอยฟุกๆเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์และมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ส่งเสริมแล้วก็ถ้ามีโอกาสบริจาคอันนี้เกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาและเกี่ยวกับอาหารข้าวสารอาหารแห้ง
ครับ
จะบริจาคให้ชาวใต้ก็ได้หรือว่าเด็กยากจนคนยากไร้หรือผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ประสบภัยพิบัติ
ครับ
ง่ายที่สุดมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
อืม
อาจารย์เป็นอาสากาชาดเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ถ้ามีโอกาส ไปช่วยกัน
อืม
นะของท่านศาสตราจารย์ดร.ดำรงเหรียญประยูร
ครับ
ก็ไปที่สภากาชาดไทยก็ได้หรือว่าโอนเข้าบัญชีของมูลนิธิอาสากาชาดสภากาชาดไทยก็ได้
ครับ
หรือมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยก็ได้ดีไหม
ครับผม ครับ
อันนี้ก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้หลายคนบอกอาจารย์คฑา ทำไมต้องทำอย่างที่อาจารย์บอกแล้วพอทำแล้วไม่เห็นของหายเลยค่ะ
อืม อืม
ทำแล้วเงินยังไม่เห็นขาดเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ทำแล้วไม่เห็นป่วยเลยค่ะก็คุณทำบุญแล้วอ่ะ คุณไปรับพลังคุณหมั่นเพิ่มพลัง
ครับ
เติมบุญให้ตัวเองบ่อยๆสิ่งที่มันไม่ดีมันก็ลดน้อยถอยลงหรือหายไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นอย่าอยู่เฉย มันทำความดีทุกลมหายใจ แล้วรู้เท่าทันใจตัวเองรู้เท่าทันสติของตัวเอง ตรงนี้มันจะเป็นการเติมบุญให้กับตัวเองบ่อยๆชีวิตเราก็จะเขาเรียกว่าราบรื่นสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงดีไหม
ครับ ดีครับ
ก่อนตรุษจีน
ครับ
ก็ไปเจอกันอย่าลืมอ่างทองอ่างทอง 21 22 ไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูกับเจ้าพ่อม้ากัน
ครับ อืม ครับ
นะวันนี้อาจารย์คราต้องขออนุญาต
ครับผม
ลาเป้ไปก่อนเดี๋ยวจะเช็คดวงเป้ส่วนตัว
วันศุกร์นะอาจารย์
ลาแล้วเสร็จแล้วรีบไประยองเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
นะ ขอบพระคุณครับโชคดีมีความสุขครับ
เดี๋ยวเราพักก่อนครับ